ห่วยนะคะ ของแห้งนะคะ แล้วก็มาถึงร้านผลไม้อีกร้านหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ อลินดาก็จะเดินดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อนะคะ เพราะว่าเลยค่ะ แล้วก็มาร้านดอกไม้ชอบมากเลยค่ะ ร้านดอกไม้ คือมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็เป็นของ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะ คือมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็เป็นของ ก็เดี๋ยวหาดู หาซื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ส้มด้วยนะคะ ดูส้มนะคะ เพื่อนๆสดมากแล้วนะคะ เหลืองเลยค่ะ กล้วยก็ไม่ พรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้สารทจีนนะคะ ผลไม้ก็สดๆมากเลยค่ะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้สารทจีนนะคะ ผลไม้ก็สดๆมากเลยค่ะ กำลังหาซื้อหมูซื้อไก่อยู่นะคะ อลินดาก็เดินซอยริมนอกค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็สะดวกในการเดินนะคะ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะ นะคะ แอปเปิลสาลี่นะคะ แล้วก็ส้มนะคะ ผลไม้สำหรับไปไหว้นะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมนะ กำลังหาซื้อหมูซื้อไก่อยู่นะคะ อลินดาก็เดินซอยริมนอกค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็สะดวกในการเดินนะคะ ก็สองหวีนะคะ เขาก็มีกล้วยต่างๆหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งสุกห่วยนะคะ ของแห้งนะคะ แล้วก็มาถึงร้านผลไม้อีกร้านหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ อลินดาก็จะเดินดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อนะคะ เพราะว่า คือมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็เป็นของ เดี๋ยวเราเดินมา ที่ร้านผลไม้เลยนะคะ นี่ค่ะ อลินดาจะซื้อกล้วยนะคะ กล้วยหอมโซห่วยนะคะ ของแห้งนะคะ แล้วก็มาถึงร้านผลไม้อีกร้านหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ อลินดาก็จะเดินดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อนะคะ เพราะว่าเลยค่ะ แล้วก็มาร้านดอกไม้ชอบมากเลยค่ะ ร้านดอกไม้ก็เดี๋ยวหาดู หาซื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ส้มด้วยนะคะ ดูส้มนะคะ เพื่อนๆสดมากเลยนะคะ แอปเปิลสาลี่นะคะ แล้วก็ส้มนะคะ ผลไม้สำหรับไปไหว้นะคะ คือมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็เป็นของ ชคุณยายก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อ อยู่ซอยด้านในนะคะ เพื่อ เอ่อ เขากำลัง เดี๋ยวเราเดินมา ที่ร้านผลไม้เลยนะคะ นี่ค่ะ ลินดาจะซื้อกล้วยนะคะ กล้วยหอมแพงมากนะคะ ปีนี้นะคะ หวีละ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ปีก่อนนู่นก็คือว่าหวีละหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะคะ กล้วยสีเขียวเขาก็มีนะคะ สำหรับซื้อไปไหว้รถนะคะ อลินดาก็จะซื้อเป็นกล้วยหอมนะคะ แล้วก็เก็บภาพบรรยากาศ ที่ตลาดนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะที่อลินดาจะหาซื้อนะคะ ก็คือผลไม้นะคะ คือมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็เป็นของ ชกแล้วนะคะ เหลืองเลยค่ะ กล้วยก็ไม่ตลาดขายค้าปลีกค้าส่งนะคะ ตลาดแบบใหญ่มากค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านอลินดานะคะ วันนี้คุณยายกีก็มา คือมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็เป็นของ ช่างหาซื้อหมูซื้อไก่อยู่นะคะ อลินดาก็เดินซอยริมนอกค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็สะดวกในการเดินนะคะ ก็กำลังหาซื้อหมูซื้อไก่อยู่นะคะ อลินดาก็เดินซอยริมนอกค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็สะดวกในการเดินนะคะ ก็ คือมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็เป็นของ ชตลาดขายค้าปลีกค้าส่งนะคะ ตลาดแบบใหญ่มากค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านอลินดานะคะ วันนี้คุณยายกีก็มาหนึ่งร้อยแปดสิบเลยนะคะ กล้วยสีเขียวเขาก็มีนะคะ สำหรับซื้อไปไหว้รถนะคะ อลินดาก็จะซื้อเป็นกล้วยหอมนะคะ แล้วจะหาซื้อ เป็นผลไม้นะคะ เพื่อไปไหว้รถนะคะ เลยค่ะ แล้วก็มาร้านดอกไม้ชอบมากเลยค่ะ ร้านดอกไม้หาซื้อของสำหรับ วันนี้เป็นวันจ่ายนะคะ ก็มาซื้อของสำหรับวันไหว้พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เป็นวันไหว้สัตว์เลยค่ะ แล้วก็มาร้านดอกไม้ชอบมากเลยค่ะ ร้านดอกไม้โอห่วยนะคะ ของแห้งนะคะ แล้วก็มาถึงร้านผลไม้อีกร้านหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ อลินดาก็จะเดินดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อนะคะ เพราะว่าเปิ้ลนะคะ แอปเปิ้ลสาลี่นะคะ แล้วก็ส้มนะคะ ผลไม้สำหรับไปไหว้นะคะ คือมีดอกไม้นานาชนิดเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ ด้านนี้ก็เป็นของ ก็เก็บบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆในวันจ่ายตลาดนะคะ เลยค่ะ แล้วก็มาร้านดอกไม้ชอบมากเลยค่ะ ร้านดอกไม้จีนนะคะ คุณยายก็จะต้องหาซื้อผักต่างๆนะคะ อลินดาก็คือจะหาซื้อเอ่อเป็นผลไม้นะคะ เพื่อไปไหว้รถนะคะ เดี๋ยวเราเดินมา ที่ร้านผลไม้เลยนะคะ นี่ค่ะอลินดาจะซื้อกล้วยนะคะ กล้วยหอมเอ่อก็เก็บบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆในวันจ่ายตลาดนะคะ คุณยายก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อ อยู่ซอยด้านในนะคะ เพื่อ เอ่อ เขากำลังหาซื้อหมูซื้อไก่อยู่นะคะ อลินดาก็เดินซอยริมนอกค่ะ เพราะว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็สะดวกในการเดินนะคะ ก็สองหวีนะคะ เขาก็มีกล้วยต่างๆหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งสุก คุณยายก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อ อยู่ซอยด้านในนะคะ เพื่อ เอ่อ เขากำลัง เดี๋ยวเราเดินมา ที่ร้านผลไม้เลยนะคะ นี่ค่ะ อลินดาจะซื้อกล้วยนะคะ กล้วยหอมโซห่วยนะคะ ของแห้งนะคะ แล้วก็มาถึงร้านผลไม้อีกร้านหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ อลินดาก็จะเดินดูก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยซื้อนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้สัตว์จีนนะคะ ผลไม้ก็สดๆมากเลยค่ะ เอ่อ ก็เก็บบรรยากาศ มาฝากเพื่อนๆในวันจ่ายตลาดนะคะ นะคะ แอปเปิลสาลี่นะคะ แล้วก็ส้มนะคะ ผลไม้สำหรับไปไหว้นะคะ ทองหวีนะคะ เขาก็มีกล้วยต่างๆหลายชนิดเลยนะคะ ซึ่งสุกพรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้สัตว์จีนนะคะ ผลไม้ก็สดๆมากเลยค่ะ เลยค่ะ แล้วก็มาร้านดอกไม้ชอบมากเลยค่ะ ร้านดอกไม้ เดี๋ยวเราเดินมา ที่ร้านผลไม้เลยนะคะ นี่ค่ะอลินดาจะซื้อกล้วยนะคะ กล้วยหอมก็เดี๋ยวหาดู หาซื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะ แล้วก็ผลไม้ต่างๆ ส้มด้วยนะคะ ดูส้มนะคะเพื่อนๆสดมาก เราเก็บภาพบรรยากาศ ที่ตลาดนะคะ มาฝากเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะที่อลินดาจะหาซื้อนะคะ ก็คือผลไม้นะคะ แล้วนะคะ เหลืองเลยค่ะ กล้วยก็ไม่ คุณยายก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อ อยู่ซอยด้านในนะคะ เพื่อ เอ่อ เขากำลัง เอ่อ ตลาดขายค้าปลีกค้าส่งนะคะ ตลาดแบบใหญ่มากค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านอลินดานะคะ วันนี้คุณยายกีก็มา คุณยายก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อ อยู่ซอยด้านในนะคะ เพื่อ เอ่อ เขากำลัง เอ่อ ตลาดขายค่ะ นี่ค่ะที่อลินดาจะหาซื้อนะคะ ก็คือผลไม้นะคะ แล้วนะคะ เหลืองเลยค่ะ กล้วยก็ไม่ คุณยายก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อ อยู่ซอยด้านในนะคะ เพื่อ เอ่อ เขากำลัง เอ่อ ตลาดขายค้าปลีกค้าส่งนะคะ ตลาดแบบใหญ่มากค่ะ อยู่ไม่ไกลจากบ้านอลินดานะคะ วันนี้คุณยายกีก็มา คุณยายก็อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เอ่อ อยู่ซอยด้านในนะคะ เพื่อ เอ่อ เขากำลัง